สวัสดีค่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะ สวัสดีนะคะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ แล้วก็รวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนรวมถึงผู้บริหารจากดรจิวด้วยนะคะ
วันนี้นะครับผมกับออยต้องบอกว่าพวกเราดีใจมากๆครับที่ได้มาเป็นสมาชิกของครอบครัวดรจิว
ออยก็จะทานวิตามินพื้นฐานวิตามินซี คิว เท็น อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆเป็นคนขี้ลืม
ค่ะ
ก็ทานทานหยุดหยุดแล้วบางทีออยก็ได้ยินมาว่าวิตามินซีห้ามทานก่อนนอนอ้าวฉันทานอยู่ตอนก่อนนอนทำไงดี แล้วทานมาเป็นปีแล้วด้วย
เออ
เพราะว่าตอนก่อนนอนเราจะได้ไม่ลืมอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายก็เลิกทานวิตามินซีเอาเลิกทานวิตามินซีแล้วฉันอะไรยังไงต่อ
จะกินอะไรต่อเออ
เออทีนี้พอเรามาเจอตัวเนี้ยก็รู้สึกดีใจ เพราะว่าหนึ่งคือพอเราไปดูโรงงานด้วยตัวเองอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่ามันว้าวกับตอนที่เราอ่านเอกสารที่เป็นสารสกัดอีกอะ
เข้าสู่จุดที่มันแบบดูดซึมได้ได้ด้วย
คือจริงๆอยากอธิบายให้ทุกคนเข้าใจแบบว่าละเอียดกว่านี้แต่เดี๋ยวให้คุณหมอขึ้นมาอธิบายดีกว่า
ค่ะ <laughs> จริงจริง
ครับผมวันนี้มาร่วมงานเปิดตัวนะครับเรียกว่าเป็น
ใช่
วิตามินผิวตัวใหม่ของดรจิวนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
JILWINK
เพราะเราสองคนก็ได้มาเป็นครอบครัวกับดรจิวเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ได้ไปดูเบื้องหลังในการ
ครับผม ใช่แล้ว
ผลิตสารสกัดมาด้วย
อืม
อืม
ไปถึงประเทศญี่ปุ่นกันเลยนะครับผม
ใช่
ค่ะ
ก็
ใช่ค่ะ
เรียกว่าไปดูขั้นตอนการผลิตทุกขั้นตอนเลยครับ
ใช่
แล้วก็เรียกว่าเราทดลองด้วยตัวเองด้วยก็เลยทำให้มั่นใจในตัว JILWINK ตัวนี้มากๆเลยครับ
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นเคล็ดลับในการดูแลตัวเองไหมคะทุกคน
ใช่
ฝากผลิตภัณฑ์ JILWINK ด้วยนะครับผมตัวนี้อย่างที่บอกก็คือเราสองคนทดลองใช้แล้วก็มั่นใจมากๆที่อยากจะมาส่งต่อสิ่งดีๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ลองทานกันนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
คือดีตั้งแต่สารสกัดเราไปดูมาแล้วบริษัทที่เตรียมสารสกัดมาก็คือแบบเทคโนโลยีทันสมัยมากๆนะครับสารสกัดที่ออกมาก็คือมีความเข้มข้นพิเศษมาก
ใช่
ค่ะ
ที่สุดในท้องตลาดอะที่ที่มีนะครับผมนอกจากนี้ก็ยังเสิร์ฟด้วยนวัตกรรมแบบ
อืม
double capsule ซึ่งทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมได้ดียิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะครับเรียกว่าตัวเดียวนี้ครบจบทุกเรื่องผิวเลยครับ
อืม